อันราคามันบ่ทันได้ลงจักเทื่อเด้อค่ะหอมปีนี้
เนาะ
แม่นบ่
ค่ะ
บ่ลงเลย
มันลงก็ฮอด 180เท่านั้น
ค่ะ ลงก็สิยัง
แล้วก็ขึ้นคือเก่า
จ้ะ ราคาบ่ได้ลงได้หอมปีนี้เขาเจ้ารวยแล้วเขาเจ้ามีหอม
อุ้ยผู้ใดมีหอมรวยเลยปีนี้วันต่อ
ล็อกละล้านล็อกละ2 ล้านพันล็อกไง
มี หรอก ยามมื้อแลงนี่มาหดอีกบ่ได้
บ่ค่ะ
มันสิเน่าวันเนาะ
แม่นค่ะมันลงตรงข้างไปมันถึกน้ำบ่ได้แล้ว
ปกติแล้วเห็นส่งกันตลาดเมืองทองอุดรนี่เขาเจ้าสิมีซุ้มล่างเนาะ
จ้ามันเก่ามันสิลงไปล่าง รอบแรงก็มีต้องเขาเจ้าไปตลาดแรง ต้องเขาเจ้าไปตลาดแรงเขาเจ้าก็ลกมาไปล่างน้ำบานนี่บวกน้ำบาน มาละ5 บาท ค่าล่าง
อันนี้45มื้อก็ได้ขายแล้วป๊าดต้นแหมกำลังงามๆเลย
จ้า45 มื้อ
รวยเลยผู้ใดมีหอมปีนี้นะครับ แต่ว่าวังหันหลายๆคนปลูกกับผักดอฝนมันโหดอีหลีวังหัน แล้วลางคนก็ได้ไถถิ่มซื่อๆก็มี มาเบิ่ง ต่อเฮาบัดนี้ เนี่ยยามข้าวแลงแดดลมลมตกพอดี สางเงาสางเงาเลย
2 ตัน
มื้อนี้2 ตันแม่นบ่ครับ
จ้า
โอ้ย45มื้อกำลังงามๆ
หอมหนาวมันงาม
อันนี้มันเป็นพันธุ์อีหยังนี่ครับ
หอมแบงแม่จ้ามันบ่จักสิว่าพันธุ์จั่งใดมันเป็นหอมแบงน่ะล่ะเจ้า
เห็นแต่เขาเจ้าเอื้อนนครพนมเนี่ยอีหยังเนี่ยจังสิลับแล
หอมลับแลหอมนครนั่นล่ะมันก็มาแล้วแต่ช่วงจ้า
โอ้แล้วแต่ช่วงเขาสิหาพันธุ์ได้จังซี่เนาะ
จ้า
ป๊าดมาอัวคักแท้
ช่วงไหนเขาเจ้าใส่เขาเจ้าก็สั่งหอม หอมยาหอมแล้วแต่ช่วง หอมลับแลหอมนครก็แล้วแต่ช่วงเขาเจ้า ยามหนาวเขาเจ้าก็สิใส่อีกพันหนึ่งมันจะแข็งแรง ถ้าฝนก็อีกพันหนึ่ง
สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิงพี่น้องเกษตรกรทางบ้านดงบะกูดตำบลหนองไห้อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ เพิ่นเก็บผลผลิต ของต้นหอมนะครับ โอ้ได้หลายเลยเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะ ยายเต็มอยู่ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ พุ่นนะทางนี้ก็ได้ แดดยามเข้าแรง แดดก็อยากแห้งแหน่จักหน่อย ปะโถ สองมือห้าวเอาห้าวเอาเลยตัวนี้ <laughs> อันนี้เฮามัดเฮากาบ่ครับนะคือเอาซ้ำพอดีเอาซื่อๆ
ก็ ตั้งเลยล่ะซ้ำเสียบฟังนี่แหละครับ เสียบฟังสั่นเสียบฟังยาวก็ประมาณเสียบฟังนี่แหละครับ
โอ้ ยังไปสั่งอีกเที่ยนึงวันเถอะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งเพิ่น เอาเสียกพางมาวางไว้ โอ้สองมือเห่าเอาเห่าเอาไหมเนาะ มือข้าวเดียวเท่านั้นนี่ ได้หดน้ำก่อนบ่ครับ
บัวครับ
อันแปลงนี่บ่หดเลยมันบ่
บัว
ปกติแล้วอันเห็นเขาเจ้าอันใส่น้ำก่อนว่า
โซ่หดตัวนี้มาโซ่นะ
แต่ว่าดินมันก็ซุ่มอยู่เนาะมันพุยโอ้พี่น้องเฮ็ดง่ายเด้ นำเอานำเอาอยู่นะ เข้าท่าเข้าท่า แปลงนี้ก็สิบ่
ของเบิดเนี้ยนี่
แล้วมื้อนี้บ่เฮ้อ หลายๆนี่แหม
บ่แล้วครับมัน
มันสิมืดก่อนเนาะ เฮาเฮ็ดเบิดมื้อบ่เฮ้อเฮามาเฮ็ดยามข้าวแลงนี่
เป็นยามแรงนะครับ
เฮ็ดแต่ยามมื้อแลง โอ้มัดใหญ่เติบสมควร อันนี้อายุเพิ่นจักมื้อนี่มันจังได้ถอนจังซี่ครับ ประมาณเท่าใด
ตอบแม่ลุง
อ๋อต่อไปไม่ยำ ก็
45 มื้อจ้า45 มื้อ
ประมาณ
45 วัน
ครับ
ประมาณเดือนกว่า
โอ้แสดงว่าได้เร็วเลยพี่น้อง45 มื้อก็ได้ถอนแล้วนะ คุณนะครับ โอ้เห็ดมัดไง แม่นหมด เห็นกองกองอยู่ เข้าท่าเข้าท่า มันนี่สิมีผู้เอาไปล้างอีกดีครับแม่นว่า
ครับส่งทางไกลครับ
นี่หอมหอมตรงทางไกลจ้า
ส่งทางไกล
ทางกรุงเทพพุ่นน่ะจ้า หอมนี่เพิ่นลงกรุงเทพ
โอ้อันนี้บ่ได้มาตลาดอุดรเฮาติ
บ่จ้าอุดรก็จะติดกรอบสอบไปล่างจ้า
บัว
โอ้ถ้ากรุงเทพนี่คือเฮาถอนไปแบบนี้เลย
จ้า
โอ้เบิ่งครับพี่น้องครับ ราคามันเป็นจังไดมันไกลกันบ่กับอุดรบ้านเฮา
อยู่บ่ไกลกันอยู่บ่จ้ามันจังส่งไกล
แม่นว่ากันเลย
ว่าสิได้อยู่ล่ะจ้าสิได้ก็บ้านเฮาอยู่นั่นล่ะ
ก็สิได้กว่าบ้านเฮาอยู่ล่ะติ
จ้า
โอ้ แต่ว่าราคาช่วงนี้คันแม่นบ้านเฮามันสิอยู่ประมาณเท่าใดฮะ
120นี่ล่ะจ้า บ้านเฮา
120
จ้าหอมล่างเด้
โอ้นั่นล่างแล้ว
จ้า
อันนี้เพิ่นก็สิมีเฒ่าแก่เนาะมารับซื้อไว้
จ้า
เฮาก็มาเก็บผลผลิตให้เพิ่น โอ้มีแต่มือไฟเลยพี่น้องครับเบิ่ง นำโมนำโมอยู่ เป็นตาเบิ่งเด้ล่ะ บ่ว่าแต่บัดโลกเด้อบัดปลูกก็เข้าท่าคือกันดิ ฟึบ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 เลยดิ
ปานไก่กินเงี้ยพุ่นล่ะ
<laughs> ผ่านไกลกินเงียเพิ่นว่า
ปานไก่ตอดเงี้ยพุ่นล่ะสอง
คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเร็วๆโอ้เพิ่นหดแต่ยามมื้อเช้าเพราะว่าช่วงนี้มันหัวแต่ฝนถิ่มเนาะ
มันหัวจะมาแรงมาดับจ้าหอมตรงข้างกินเน่า
โอ้
เหยียบมันจะเน่า
เสียบ
ยามมื้อแลงนี่มาหดอีกบ่ได้
บ่ค่ะ
มันสิเน่าวันเนาะ
แม่นค่ะมันลงตรงข้างไปมันถึกน้ำบ่ได้แล้ว
ปกติแล้วเห็นส่งกันตลาดเมืองทองอุดรนี่เขาเจ้าสิมีซุ้มล่างเนาะ
จ้ามันเก่ามันสิโดไปล่าง รอบแรงก็มีต้องก็เจ้าไปตลาดแรง ต้องก็เจ้าไปตลาดแรงเขาเจ้าก็ลกมาไปล่างน้ำบานนี่บวกน้ำบาน มาละ5 บาท
โอ
ค่าล่าง
้ อันนี้45มื้อก็ได้ขายแล้วป๊าดต้นแหมกำลังงามๆเลย
จ้า45 มื้อ ก็จะ
ส่งกรุงเทพก็สิบ่ตลาดไทยไปจังซั่นติหึ
บ่รู้คือกันจ้ะมันจักเพิ่นสิไปส่งทางใด จักเพิ่นสิส่งไปทางใด
ตัวที่แน่ๆก็คือเอาลงพุ่นเลย
จ้า แล้วแต่ทางใดสั่งอะนะกรุงเทพสั่งเขาเจ้าก็ไปกรุงเทพ แถวร้อยเอ็ดแถว
ราคามันนิ่งบ่ซุมื้อนี้มันขึ้นมาลงคือเก่ามันหั่น
บ่ค่ะยังเอาเบิดในท้องเพียง
เอา
อันราคามันบ่ทันได้ลงจักเทื่อเด้อค่ะหอมปีนี้
เนาะ
แม่นบ่
ค่ะ
บ่ลงเลย
มันลงก็ฮอด 180เท่านั้น
ค่ะ ลงก็สิย่าง
แล้วก็ขึ้นคือเก่า
จ้ะ ราคาบ่ได้ลงได้หอมปีนี้เขาเจ้ารวยแล้วเขาเจ้ามีหอม
อุ้ยผู้ใดมีหอมรวยเลยปีนี้วันเถาะ
ล็อกละล้านล็อกละ2 ล้านคันล็อกใหญ่
มี หรอก
เท่าใด
เพราะมันหน่อยๆแค่นี้อยู่
เบิ่งพี่น้องครับปลูกผักนี่ก็ถึกปีได้ก็ได้พะโลอยู่ได้แล้วเนาะ
ปีนี้แล้วเขาเจ้ารวยซึ่งเขาเจ้าปลูกหอมทุนตอนต้นทุนแพง
กับ
ต้นทุนแพง
พันกันโลละ200
โอ้ แต่ว่าเวลาก็ถือว่าบ่โดนนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นขนขึ้นรถ ยามข้าวแลงแดดอ่อน โอ้ยมายามเวียนบ่ได้พี่น้องเอ้ยกล้องนี่นอกก็มองไป
ตะคนกับสิเนาะ
แต่คน <laughs> เพราะว่าแต่กล้องนี่แต่คนก็สินอกคือกัน คลิปนี้ผมใส่แบบเรียวๆนะครับเพราะเมื่อเบิ่งบรรยากาศ นี่เป็นผลผลิตนะครับพี่น้องทางดงบกกูดนี่เพิ่น ปลูกกันเป็นลำเป็นสันมันต่อไป เรียกได้ว่าเป็นอาชีพเลยพุ่นนะครับเทิง ก็สิมีเฒ่าแก่เพิ่นมารับซื้อ บางส่วน ก็ไปส่งขายในอุดรแต่ เพิ่นบอกว่าม้วนเอาไปส่งอุดรนี่ ต้องล่าง แต่สุดนี้ลงไปกรุงเทพ บ่ล่างเอาไปเลยนะครับ โอ้อันนี้ฟางมัดก็ตัดมาไว้เรียบร้อยบ่เสียเวลาเลยตัวนี้ นำอย่างเดียว เบิ่งลักษณะนะครับ ก็สิเฮ็ดเป็นมัดพอสมควร ก็กะว่า จับง่ายเมียนง่ายวันดอก นี่ พูนก็พากันขนมา นี่นะครับ45มื้อนี่ได้ขายละ ฮะ ปีใดเป็นราคาเพิ่นบอกว่าปีนี้ได้ราคาแฮงแม่นหอมนี่ล่ะ เข้าท่าเข้าท่า พุ่นน่ะขนซอยกัน โอ้โหพื้นเฮ็ดจังสิกะข้าวเดียว เบิ่งการจัดเรียง มันทับกันหลายๆมันซ้ำบ่ครับเฮ้อ
บ่จ้ามันบ่ซ้ำดอกเขาเจ้าเฮ็ดเป็นระเบียบอยู่จ้า
แม่นบ่ เห็นแต่ซุ่มโยนแตงโมขึ้นรถเขาเจ้าคือบ่ย้านแตกซะนี่ <laughs> บรรยากาศยามข้าวแลง
บ่มีหยังดอกไอ้ ก็ไม่นำบ่ได้ยันระเบิดเฮีย
รวยเลยผู้ใดมีหอมปีนี้นะครับ แต่ว่าวังหันหลายๆคนปลูกกับผักดอฝนมันโหดอีหลีวังหัน แล้วลางคนก็ได้ไถถิ่มซื่อๆก็มี มาเบิ่ง ต่อเฮาบัดนี้ เนี่ยยามข้าวแลงแดดลมลมตกพอดี สางเอาสางเอาเลย
2 ตัน
มื้อนี้2 ตันแม่นบ่ครับ
จ้า
โอ้ย45มื้อกำลังงามๆ
หอมหนาวมันงาม
อันนี้มันเป็นพันธุ์อีหยังนี่ครับ
หอมแบงแม่จ้ามันบ่จักสิว่าพันธุ์จั่งใดมันเป็นหอมแบงน่ะล่ะเจ้า
เห็นแต่เขาเจ้าเอื้อนนครพนมเนี่ยอีหยังเนี่ยจังสิลับแล
หอมลับแลหอมนครล่ะมันก็มาแล้วแต่ช่วงจ้า
โอ้แล้วแต่ช่วงเขาสิหาพันธุ์ได้จังซี่เนาะ
จ้า
ปาดมาอัวคักแท้
ช่วงไหนเขาเจ้าใส่เขาเจ้าก็สั่งหอม หอมยาหอมแล้วแต่ช่วง หอมลับแลหอมนครก็แล้วแต่ช่วงเขาเจ้า ยามหนาวเขาเจ้าก็สิใส่อีกพันหนึ่งมันจะแข็งแรง ถ้าฝนก็อีกพันหนึ่ง
หมดปีหมดชาติมีงานเฮ็ดอยู่จังซี่เนาะไทเฮาก็ได้
จ้าบ้านนี้เป็นบ้านเกษตร
ปลูกผักโดยเฉพาะนะครับ สุอย่างสุแนวเอาโลด โอ้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มานั่งเฝ้าเบิ่งยามเขาแลงเบิ่งดีเด้ล่ะแต่ว่าคันมายามเว้นๆมันสิได้ผิดกันนะบ่หยังดอก <laughs> ต้องฮ้อนก็บ่แฮงเนาะเฮ้อ ทั้งผู้เฮ็ดเวียกก็สิหันใจทางปากแล้วแม่ผู้หนึงสิมาสัวกันก็ฆ่ากันเท่านั้นล่ะ
<laughs>
<laughs> สรุปว่าเฮาเฮ็ดมื้อหนึ่งฮอด4 ชั่วโมงบ่เฮ็ดเวียกนี่เอา เก็บผักนี่
ก็แล้วแต่เขาสั่งจ้ะคันสั่งหลายมันก็โดนคันหอมมันงามก็บ่ได้ใช้เวลาโดนจ้ะ หอมงามๆสิก็บ่ได้ใช้เวลาโดน2 ตัน มันก็มีแล้วแต่น้ำหนักของหอมล่ะจ้ะ หอมงามก็บ่ได้ถอนโดน
อันนี้จักหน่อยเพิ่นก็สิมาถอนสปริงเกอร์ซุมนี้ออกเด้เนาะ
จ้ะเพิ่นก็สิปลูกอ้อยบัดนี้
เอ้าปลูกไว้สลับบ่มันปลูกต่อกันบ่ได้ติ
พักดิน บ่จ้ะมันบ่งาม
โอ้ต้องพักดิน
จ้ะ
โอ้ยปลูกไว้กันดิปุ๋ยขี้ไก่หลายปานนี้แหม
โอ้ยบ่ต้องถามถึงเลยอ้อย
โอ้ย
ถ้าปลูกไรกดเงิน
เอาขึ้นรถคันใดป่วยพุ่นแล้วรถก็ได้
<laughs>
คลิปนี้ให้พี่น้องมาเบิ่งเร็วๆนะครับบรรยากาศ บ่ต้องวิชาการอิหยังมากมาย ของแท้ไปโลด เบิ่งพี่น้องครับสนใจแต่ว่าที่สำคัญก็คือเรื่องน้ำนี่แหละขาดบ่ได้ดอกน้ำนี่ ขาดน้ำก็เรียบร้อยหมดระบบน้ำต้องแน่นอน ตีแปลงขึ้นมาขี้ไก่ก็ต้องถึง ปุ๋ยก็ต้องใส่ มันสมพอเพียงเป็นยังแข้งดอกอันนี้ก็ได้เนาะ
โอ้ย
เลือดต้นศาสตร์บังลงหั่นนะผมว่า
ยามัน ลงทุนหลายมันได้ใส่ยาหลายตัว
มันก็ธรรมดาครับอันใดมันดิ โอ้ยคันสิปลูกงามปานนี้คันสิได้เอาเป็นราคาอีหลีมันก็บ่แนวเฮ็ดเหรียญเนาะ ใส่ใจพอสมควร
ฉีดยา หมูต่อหมูเพิ่นบอก
มึงกับผู้ถอนก็ถอนไปผู้ขนขึ้นรถก็ขน ใช้เวลาบ่โดนนั่นเกือบได้เครื่องรถแล้วพุ่น ห้วยกันค่ำก็นี่สิบ่หลงกำข้องูเขียวไปมัดน้ำกันซะติฮะ
บ่คำจ้ะมันบ่ได้คำดอกหอมซ้ำนี่
ดิ แม่นบ่
จ้า
อันนี้โอ้เฮาคำนวณเอาแม่นบ่
ยามมันเวลา จ้าเวลามันหลายมันก็เอาหม้อแบตไปนำ เวลาถอนหลายมันก็ใส่หม้อแบต
โอ้ก็วางซั่นเนี่ย
ถ้ามันค่ำน่ะ ก็ว่าโอ๊ยมื้อนี้ถอนหอมหลายเอาหม้อแบตไปนำก็เจ้าก็สิเอาหม้อแบตมานำ หัวไผหัวมัน
ก็ปกติก็บ่ค่อยค่ำค่อยเดือกปานนั้นดอกเนาะ
จ้า
พอได้กินข้าวแลงนี่ล่ะ
ค่ำแล้วมัน ค่ำแล้วมันก็แล้วจักหน่อยมันก็แล้ว5-6 โมง5 โมงกว่า6 โมงเขาเจ้าก็แล้วแล้ว
โอ้เข้าท่าเด้อพี่น้องเด้อเข้าท่า นี่ล่ะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ พักหลังๆนะครับในอยู่ในช่องก็มีหลายแล้วนะครับ เรื่องวิชาการเรื่องการปลูกการดูแลรักษา นะครับการให้ผลผลิตต่างๆ ก็เข้าไปติดตาม เบิ่งในช่องได้นะครับ สำหรับคลิปนี้กับพาพี่น้องมาเบิ่ง เรียกได้ว่า บ่เป็นระบบปานใด ถ่ายได้ก็ถ่ายถ่ายทันก็ทันวันต่อไปเบิ่งแต่ขนสิแล้วแล้วพุ่นน่ะ โอ้แน่นอนแน่นอน โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ